เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมนิติภูมินวรัตน์บัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา คือผมอยากจะเรียนกับท่านประธานสภานะครับว่า มนุษย์เราเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนกับเป็นบริษัท คือบางคนนี่นะครับก็ เรียกว่าตามกระแสโลกแบบไม่ทัน คิดแบบตกโลกผมว่าแนวโน้มของโลกแบบทุกวันนี้นะครับ เรากำลังเข้าหาสู่ที่หลักที่เป็นแบบประชาธิปไตย แต่ว่ามีคนตกโลกบางกลุ่มบางพวกนี่นะพยายามจะดึงประเทศเนี่ยให้พ้นจากความเป็นประชาธิปไตย คือผมอยากจะเรียนกับท่านประธานรัฐสภานะครับว่าผมเองเนี่ยนะครับชอบเรื่องของกิจการระหว่างประเทศผมก็พาตัวผมเองเนี่ยนะครับไปคบหาแบบสมาคมกับบรรดาทูตหรือบรรดาผู้คนที่อยู่ในแวดวงของการแบบระหว่างประเทศ คือใน ห่วงช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมานี่นะครับผมก็จะไปคบค้าสมาคมกับบรรดาทูตต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับทูตที่มาจากทางซีกของโลกแบบตะวันตก แล้วก็รวมทั้งของโลกยุโรปตะวันออกเนี่ยนะครับ มาช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็ไปทานข้าวทำเนียบทูตบ้างเชิญท่านมาทานข้าวแบบที่บ้านผมบ้างเนี่ยนะก็คบค้าสมาคมแบบกันอย่างนี้ฮะ จนมีอยู่วันนึงนะผมจะผมไปสมัครแบบสมาชิกวุฒิสภาได้แล้วก็ได้ลำดับดีแบบของประเทศไทยนะครับผู้คนที่เป็นแวดวงแบบเพื่อนฝูงเนี่ยก็ดีใจก็ชักชวนเชื้อเชิญครับ ให้ไป ให้ <coughs> ผมเดินทางเนี่ยไปเยือนประเทศพวกเขาแล้วผมก็รออยู่ฮะ แต่ในห่วงแบบช่วงนั้นเนี่ยนะในขณะที่ผมเป็นว่าที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะได้ที่หนึ่งแบบของประเทศไทยด้วยนะครับที่หนึ่งของกทมก็แล้วก็ปรากฏว่ามีการปฏิวัติรัฐประหารผมก็กลายเป็นสวที่ว่าเป็นพวกแบบสอบตกแล้วฮะไม่เชิงสอบตกหมายความว่า เป็นสวที่ เรียกว่า ร็อกเกอร์นะฮะพรรคพวกบอกว่าบอกว่าเป็นสวแบบร็อกเกอร์ฮะ ไอ้ความที่ได้คะแนนดีแบบนิดหน่อยเนี่ยนะฮะ เขาก็แต่งตั้งผมเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติผมก็เป็นแบบสนช พอเป็นแบบสนชนี่นะผมก็ได้รับเลือกให้เป็นประธาน ของสมาชิกกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยแบบฮังการีแล้วก็เป็นกรรมการบริหารของไทยแบบออสเตรเลีย พอในห่วงแบบช่วงนี้นะ จากผู้คนจากเอกอัครราชทูตที่เคยคบค้าแบบสมาคมกันเนี่ยเคยไปทานข้าวที่บ้านท่านนะเคยเชิญท่านมาทานข้าวที่บ้านผมนะครั้งหนึ่งเนี่ยบรรดาสมาชิกของผมเนี่ยก็บอกกับผมว่าน่าจะพาสมาชิกกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาเนี่ยเดินทางไปเยือนประเทศแบบฮังการี คนที่เคยคบค้าแบบสมาคมกันเนี่ยพอผมไปขอท่านอีกครั้งหนึ่งบอกเนี่ยผมอยากจะพาคณะสมาชิกรัฐสภาของไทยเนี่ยนะครับไปเยือนแบบฮังการีปรากฏว่าได้รับการแบบปฏิเสธคนที่เคยคบกันมาก่อนเนี่ยนะท่านก็พูดความจริงให้ฟังว่าผมเองแบบคราวนี้เนี่ย เอามาเป็นสมาชิกแบบรัฐสภาเนี่ยแต่ผมคลอดไม่ได้คลอดมาจากหลักการแบบประชาธิปไตย ผมคลอดมาจาก หลักเผด็จการผมคลอดมาจากปฏิวัติรัฐประหารอันนั้นนะฮะสร้างความเจ็บช้ำแบบน้ำใจให้ผมมากแล้วผมก็นึกอยู่ตลอดเวลา พอมาเหตุการณ์แบบต่อมาเนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็อยากไปออสเตรเลียผมในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารกลุ่มสมาชิกรัฐสภาไทยออสเตรเลียครับก็เตรียมตัวครับไปพบกับเอกอัครราชทูตนะ แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบรับอีกครับ ท่านก็นั่งนิ่งเป็นลิงป่วยไม่ยอมจะตอบจะพูดจาแบบอะไรกับเราเลยฮะแล้วพอสุดท้ายครับท่านก็บอกมากระซิบบอกว่ารอให้มีการเลือกตั้งอย่างสมบูรณ์ก่อนรอให้ผมกระโจนเข้ามาสู่การเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยก่อนนะเนี่ยครับ คือผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยทำไมเราจึงไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบก็เพราะว่ามันไม่ได้มาจากประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ครับ ในห่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็ออกไปกับทีมของพรรคเพื่อไทยออกไปพูดจาปราศัยกับผู้คนที่จะก่อนที่จะมีการแบบเลือกตั้งเนี่ยนะเป็นการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยผมก็ไปสัญญาสัญก็ไปพูดจากับประชาชนแบบคนทั่วไปแล้วครับสัญญาแบบที่ท่านรองนายกเฉลิมบอกเนี่ยนะสัญญาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าและหนึ่งในบรรดามากมายแบบหลายข้อนั้นก็คือว่าถ้าได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้ววันนี้เวลานาทีนั้นแบบก็มาถึงแล้วครับจะให้พวกผมนั่งนิ่งเป็นลิงป่วยคาสภาอยู่ได้ยังไงครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนว่าวันนี้นะครับ เราถึงถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับที่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ได้แก้แบบอะไรมากเลยนะครับแก้เพียงมาตราเดียวเท่านั้นโอนอำนาจของเราเนี่ย คือโอนอำนาจต่างๆเนี่ยนะครับไปให้สู่ประชาชนเพียงแค่มาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดอันเท่านั้นเองนะครับบังเอิญว่าคนขับรถของผมเนี่ยนะ มาจากจังหวัดระยอง แล้วก็เป็นคนที่ก็อยากจะเรียนกับท่านประธานรัฐสภาแบบตามตรงนะผมอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นสสของพรรคเพื่อไทยแต่คนขับรถเนี่ยนะครับอยู่ในพรรคอื่นนะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างมีแบบความสุขแต่ในห่วงช่วงแบบหลังๆนี่นะเขาก็มักจะเข้าใจผิดแล้วก็มักจะถามผมถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ถามเขาจินตนาการไปไกลมากอย่างที่ผู้คนคุยกันเลยครับว่าเราจะแก้มาตรานู้นแบบแก้มาตรานี้ผมต้องอธิบายขยายความให้ฟังว่าแก้เพียงแบบมาตราเดียวคืนอำนาจไปให้กับแบบประชาชนเราสสสวเนี่ยเราทำได้ครับเราสามารถจะมาอธิบายขยายความในสภาแต่ทางที่ดีที่สุดมันน่าจะคืนอำนาจไปให้กับประชาชน คือวันนี้นะครับผมเดินทางไปพบกับพี่น้องประชาชนในภาคอีสานเขาก็บอกว่าอยากจะแก้รัฐธรรมนูญผมไปพบกับประชาชนทางภาคใต้นะยี่สิบแบบมกราคมที่ผ่านมาไปพบกับประชาชนแบบที่สงขลา วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาไปพบกับประชาชนที่จังหวัดแบบพัทลุง เขาก็บอกเขาไม่อยากจะแก้ไขคราวนี้มันเกิดความแตกแยกไปในสังคมแล้วครับคนบางพวกอยากจะแก้ไขคนบางพวกไม่อยากจะแก้ไขผมคิดว่าไอ้ความแตกแยกแบบขัดแย้งอันเนี้ยมันจะดำรงคงต่อไปยาวนานมาก ในทางที่ดีที่สุดนี่นะน่าจะโยนอำนาจอันเนี้ยไปให้กับกลุ่มคนที่เราเรียกว่าแบบสสรนี่นะครับ แล้วคนพวกนี้ก็มาจากการแบบเลือกตั้ง แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะแก้อะไรวันนี้ผู้คนก็อธิบายขยายความพูดคุยกันเต็มสภาไปหมดว่าจะแก้มาตรานู้นว่าจะแก้อย่างนี้โดยแท้ที่จริงยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นสสรด้วยซ้ำดังนั้นนี่นะครับผมอยากจะเรียนว่าวันนี้บางคนแบบจินตนาการแบบไปไกลมากฮะความคิดพวกเขาเนี่ยกลายเป็นพวกแบบโทรเลขวันนี้โลกเราเนี่ยไปสู่โลกแบบดิจิทัลแล้วนะฮะเราไม่ได้ใช้โทรเลขไม่ได้ใช้จดหมายหรือบางคนเราไม่ใช่ใช้แฟกซ์แล้วแต่ความคิดของเขาเนี่ยยังล้าหลังอยู่ผมจึงอยากจะขอถือโอกาสนี้นะครับขอเรียกร้องผ่านท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับไปยังบรรดาแบบเพื่อนสมาชิกนะครับว่าเราน่าจะกลับมาสู่กระแสของโลกกระแสของโลกวันนี้ก็คือกระแสแบบประชาธิปไตยและแบบท่านจะเห็นว่าบางประเทศนะครับแม้แต่ก่อนเก่าเนี่ยเขาอาจจะไม่เป็นประชาธิปไตยแต่พอเขาขยับตัวมาเป็นประชาธิปไตยเราจะเห็นเอาใกล้ๆกับบ้านเรานี่นะในการประชุมดาวอสแบบที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมของประเทศพม่าเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมอย่างมากจริงๆบรรดาผู้คนบรรดารัฐมนตรีของประเทศต่างๆนี่นะบรรดาผู้นำนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีเนี่ยครับตัวนายกรัฐมนตรีหรือตัวแบบประธานาธิบดีเนี่ยนะครับต่างก็เข้าไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมของประเทศพม่าครับที่เขาพูดคุยเพราะว่าประเทศพม่ากำลังเนื้อหอมที่ว่าแบบกำลังเนื้อหอมเพราะอยู่ในช่วงของกำลังปฏิรูปแบบประชาธิปไตยแต่ในขณะประเทศที่มีพรมแดนประชิดติดกันใกล้ๆกันอย่างเงี้ย เรากลับถอยห่างจากหลักประชาธิปไตยมากขึ้นเรื่อยๆผมจึงอยากจะเรียกร้องและผมเห็นด้วยครับที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเพื่อนำประเทศนี้ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์และก็อยากจะเรียกร้องครับว่า อย่ากลายเป็น คนประเภทตกโลกครับขอขอบพระคุณมากสวัสดีครับ